ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์พี่น้องก็เลยยากที่ผู้ใหญ่อยากให้ทำบัตรพี่น้องก็คือ
ชาร่วมใจทุกท่าน ขอทุกท่านโปรดได้รับความปรารถนาดีจากท่าน แม่ทัพภาคที่สี่ ท่านพลโทพนาการชลยุทธ นะครับซึ่ง ท่าน ได้สัมผัสกับท่านแม่ทัพแล้วในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมครับที่ท่านลงหอที่ หน่วยสันติสุขที่สอง จริงๆแล้ว ท่านอยากมีเวลามาพบปะ และเป็นสักขีพยานที่ท่านสมาชิกทั้งหลายได้ กล่าวปฏิญาณตน ที่บาราซอ แต่เผอิญมันมีปัญหาหลายๆด้านที่ท่านต้องแก้ไขปัญหาในพื้นที่ นะครับก็เลยไม่มีเวลาแล้วก็ค่อนข้างจำกัดด้วยเวลานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ นะครับถือว่า เรา เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ เรามีความรับผิดชอบร่วมกัน ต่อพี่น้องประชาชนของเรา นะครับ ผมเชื่อว่า ใน ยี่สิบ วัน ที่ท่านทั้งหลาย ได้เข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ ตามหลักสูตรประชาร่วมใจทำความดีเพื่อแผ่นดินณวันนี้ ทุกท่าน ทราบดีครับว่า พลังแห่งความดีงาม นั้นคือพลังสำคัญ ที่จะใช้ในการจัดการกับตัวท่านเอง จัดการกับปัญหาของกำปง และเราจะถ่ายทอดพลังแห่งความดีงามเหล่านั้น มาสู่ลูกหลานเราอย่างไร วันนั้นเราคุยกันที่มัสยิด โคกหมอใช่ไหมครับ สังคมมนุษย์ มันมีทั้งสิ่งดีงาม และมันมีทั้งสิ่งชั่วร้าย ในใจเรา บางครั้งเราก็ตกเป็นทาส ของความชั่วร้าย บางครั้ง เราได้สติเราสร้างพลังแห่งความดีงาม อยู่เหนือพลังแห่งความชั่วร้าย เราก็เป็นคนดี สิ่งเหล่านี้ผมอยากจะนำเรียนกับท่านสมาชิกทุกท่านว่า ไม่มีมนุษย์ผู้ใดเลยครับ ที่ไม่เคยผิดพลาดในชีวิต เพราะ มนุษย์เรา มีทั้งพลังแห่งความดีงาม มีทั้งพลังแห่งความชั่วร้ายอยู่ในใจเราอยู่ทุกคน ช่วงใดเวลาใดที่พลังแห่งความชั่วร้ายจะเข้าครอบงำเรา บางเวลาที่พลังแห่งความดีงามอ่อนแอ พลังแห่งความชั่วร้ายก็ครอบงำเรา เมื่อนั้นเราก็สามารถที่จะกระทำในสิ่งที่ชั่วร้ายได้เช่นกัน มันอยู่ที่ว่า ปัจจุบัน และอนาคต เราจะสามารถสร้างพลังแห่งความดีงาม ให้อยู่เหนือใจเราอย่างไร ให้มีอิทธิพลในใจเราอย่างไร และเอาชนะพลังแห่งความชั่วร้ายในใจเราอย่างไร ถ้าเราสามารถที่จะสร้างพลังแห่งความดีงามเหล่านั้น จัดการกับชีวิตของเรา จัดการกับครอบครัวของเรา ถ่ายทอดและสร้างพลังแห่งความดีงามให้กับลูกหลานเรา นั่นแหละครับ ทั้งตัวเรา ครอบครัวเรา และกำปงของเราจะเดินไปสู่สิ่งที่ดีงาม แล้วจะร่วมกันขับไล่พลังแห่งความชั่วร้ายทั้งหลายทั้งสิ้น ให้หมดไป วันนี้ผมได้คุยกับท่านนายกลูโบมือซายี่งอ ท่านนายกอบต ในสามจังหวัด มีแนวคิดเช่นนี้ ผมเชื่อว่า สามจังหวัด กำลังสร้างพลังแห่งความดีงาม ต่อสู้กับพลังแห่งความชั่วร้าย และ เรากำลังสร้างและถ่ายทอดพลังแห่งความดีงามให้กับลูกหลานเราในตาดิกา วันนี้ผมทราบว่าเจ๊กูตาดิกามาร่วมเป็นสมาชิก ประชาร่วมใจทำความดีเพื่อแผ่นดินหลายท่าน ท่านครับ ท่านกลับไปที่บ้าน ลูกหลานเราบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ เราจะทำอย่างไร ที่เราจะใส่พลังแห่งบริสุทธิ์นั้นให้ลูกหลานเรา วันนี้สามจังหวัดเราพบกับความรุนแรง มาตลอด สิบเอ็ด ปี ต้นเหตุของมันก็คือ มันมีกลุ่มคน บางกลุ่มบางคน หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชัง เพื่อนมนุษย์ด้วยกันลงสู่ลูกหลานเรา ภายในตาดิกา ภายในสถานศึกษาบางแห่ง จนทำให้ลูกหลานเราเติบโตมาท่ามกลางความเกลียดชังเพื่อนมนุษย์ และนำสู่ความเกลียดแค้น และฆ่าฟันกันในที่สุดเป็นสงครามหรือไม่เป็นสงครามก็ตาม สิ่งเหล่านี้เรากำลังเผชิญ ผมเชื่อว่าเราหยุดมันได้ครับ ด้วยการสร้างพลังแห่งความดีงามหยุดการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชังเพื่อนมนุษย์ เราทราบดีใช่ไหมครับว่า มนุษย์ ในโลกใบนี้ หกพัน กว่าล้านคน ล้วนแล้วแต่อัลลอฮ์สร้างมาให้มีความแตกต่างหลากหลายทั้งสิ้น แต่พระองค์ก็มีไม่มีพระประสงค์ที่จะให้มนุษย์เหล่านั้นมาแบ่งแยกแตกแยกเป็นก๊กเป็นเหล่าและมาฆ่าฟันกัน แต่พระองค์ต้องการให้มนุษย์เหล่านั้น เป็นพี่น้องกัน รู้จักกัน และอยู่ร่วมกัน นั่นคือความหมายของสันติภาพ ในความหมายของอิสลาม อย่างแท้จริงใช่ไหมครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นเป็นภาระของเรา ที่วันนี้ท่านได้กลับบ้าน สิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับโครงการนี้ก็คือหนึ่งท่านกลับไปจัดการกับตัวท่านเอง ด้วยการสร้างพลังแห่งความดีงามและปฏิเสธพลังแห่งความชั่วร้ายทั้งปวง ท่านสามารถเรียนรู้ได้ว่าสิ่งใดอัลลอฮ์โปรดปรานสิ่งใดที่อัลลอฮ์ไม่โปรดปราน ท่านปฏิเสธในสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่โปรดปรานและตอบรับในสิ่งที่พระองค์ท่านโปรดปราน นั่นคือการจัดการกับตัวท่านเอง จัดการกับครอบครัวท่าน ประการที่สองคือ เราจะนำพลังแห่งความดีงามเหล่านั้น ลงสู่กำปงของเราอย่างไร ให้กำปงของเรา ขับเคลื่อนพลังแห่งความดีงามสร้างพลังที่จะปฏิเสธสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง ยาเสพติดเป็นหนึ่ง ของบรรดาความชั่วร้ายทั้งหลาย วันนี้กำปงขาดพลังของการปฏิเสธยา เราจะไปสร้างอย่างไร ให้ลูกหลานเรามีพลังสำคัญของการปฏิเสธยา เสพติดหรือสิ่งเสพติด ที่เปรียบเสมือนไซตอนหรือเป็นไซตอนในความหมายของเรา สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผมอยากจะนำเรียน สมาชิกทุกท่าน หลังจากที่กลับไปที่บ้านแล้วนะครับ ท่านทำครับ ถ้าไม่ทำแล้ว ยี่สิบ วันที่ท่าน เข้าสู่กระบวนการของประชาร่วมใจทำความดีเพื่อแผ่นดิน อาจจะไม่เป็นประโยชน์ใดๆเลย แม้กระทั่งตัวท่านเอง นะครับ สุดท้ายนี้ผม หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่าน จะได้ประโยชน์ จาก ประชาร่วมใจทำความดีเพื่อแผ่นดิน และท่านได้กลับไปทำประโยชน์ ให้กับตัวท่าน ให้กับครอบครัวท่าน ให้กับกำปงของท่าน นะครับร่วมกันสร้างสันติสุข ให้เกิดขึ้น กับตัวเรากับครอบครัวเรากับกำปงของเรา อย่างยั่งยืน ผม ขอปิด โครงการประชาร่วมใจทำความดีเพื่อแผ่นดินรุ่นที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บัดนี้ ขอสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านขอขอบคุณครับ